เปิดไฟไหม
อู้ข่อยจำบ่ได้อีหลีอู้
เปิดแรกๆดิ
ว่าเทื่อหนึ่งเคย
ได้ยืนเคียงข้างกันเพลงเคียงข้าง
เพลงหยังสู
เพลงเคียงข้างกัน ต่อไปอ่ะเพลงเคียงข้าง เพลงฝันดีไปเลย เพลงเคียงข้าง
ไอ้ตอนจบนายรีบไปตอนจบ
เคียงข้าง
เอาทายเพลงครับทายเพลง ผู้ใดทายบ่ถือกินอันนี้นะครับผม
เอาแล้วหมอลำมาแล้วข่อยสิเดาถึง
เดี๋ยวว่า
เอาครับเสียปั๊บงานนี้ เพลงเปิดตัว เอาละครับ Lady and Gentlemen
เมื่อตื้บบาทที่นี่
ว้าย
เดี๋ยวไอ้
มอมริดมอมริด อย่าง เริ่มตีนแนงคาน
เปิดดีก่อนข่อยจำได้อยู่แต่พระเจ้ามอมเลือดมอมเลือดข่อยบ่ได้ยิน
ใบกระท่อม กินกับอะไรก็อร่อย
ไอ้แต่ข่อยเดา ข่อยเว้าชื่อเพลงบ่ถูกแต่ข่อยร้องถูกเด้ ไอ้ขึ้นมาอีกฟึบเดี๋ยวข่อย กดปึ๊บแล้วกด
มึงบอกกูเองนะ
ข่อยคือเหมือเติบเจ้าคือสีลู
เฟื่อนำกันหัวยามยัง
ข่อยเหมือตึ๊บเลย
บ่แม่น กินเข้าไป มอมรึด มอมรึด มอมรึดมึงหันหน้าใส่ไฟแล้วมันบ่เห็น มอมรึดเอ๊บอะเอะ
เป็นไงครับท่านครับเป็นไงครับความรู้สึกตอนนี้
เอา 50 ล้านใช่ป่ะ
ความรู้สึก
เอาเพลงต่อไปพร้อมเลยฮะ
อ้ายแซ่บ
เพลงต่อไปพร้อมเลยฮะ โอ้ยต่อไปได้เมียนะ
ถ่ายเพลง
แม่งเปิดแม่ง
กินอันส้มๆนี่นะ
นอนทุกวัน
นี่หยังเพลงอีหลาเอ้ยเดี๋ยวเพลงนี้
ผมแม่งพี่บอยอีไหน
เปิดมันฟังไหมเปิดนี่กันไหม
นี่นี่นี่ก็นะนี่นี่
ว่าเทื่อหนึ่งเคยได้ยืนเคียงข้างกายเทื่อหนึ่งเคย
เน็ตข่อยซ่าข่อยจะค้นหาจังได๋ตัวนี้
เคยใส่ผ้าห่มพื้นเดียวกัน
ใส่ผ้าห่ม ผืนเดียวกันเคยบอกว่าฮักก่อน
เฮ้ยเพลงอะไรฮะ
ป๊
นอนทุก
เพลงอะไร
าดยังมา
วัน
เพลง
ให้
หนูสู
อะไรฮะ
เจ้าฝัน
เพลงอะไรฮะ
เคยฟังวะสูเคยฟังวะ
ด
ข่อยีฟังอยู่วังไปตัดหญ้าตอนมื้อนี่ล่ะ
ไม่ฟังพี่เขาจำท่อนได้แล้ว เขาจำท่อนได้แล้วใครจำซื้อบ่ได้
ข่อย
เฮ้ยต้องเอาแก้วแบบเงยหนึ่งแบบแก้วเต็มอยู่อะเต็มคำอยู่อะเพลงไหน
เปิดมันฟังไหมเปิดมันฟังไหม
อู้ข่อยจำบ่ได้อีหลีอู้
เคยบอกว่าฮัก
เปิดแรกๆดิ
ว่าเทื่อหนึ่งเคยได้ยืน
ได้ยืนเคียงข้างกัน
เพลงหยังสู
กายเทื่อหนึ่งเคยใส่ผ้าห่มผืนเดียวกันเคยบอกว่าฮักก่อนนอนทุกวันให้เจ้าฝัน
เพลงเคียงข้าง เพลงเคียงข้างกัน ต่อไปอ่ะเพลงเคียงข้างกัน
ดี
เพลงฝันดีไปเลย
ข้างกาย
เพลงเคียงข้าง
ว่าเทื่อหนึ่งเคยได้ยืน
ไอ้ตอนจบนายรีบไปตอนจบ
เคียงข้าง
ข้าง
ไอ้เดี๋ยว
กัน
กาย
ข่อยขอตอนจบ
เอาจัดไป
เทื่อหนึ่งเคย
ตอนจบ
จัดไป
ใส่ผ้าห่ม
ข่อยขอตอนจบ
จัดไป
โอ้เจ้าก็บ่ให้กับเจ้าร้องนี่บ่ตอนจบก็ได้
โอ้ โหมากอะ
โอ้โห ยาถอยพยาตา
น้ำท่อม
ตา ตา ตา
หมักเล็บแมว
อ๋อกินกิน ถาเสลยได้บัน เสลย เพลงเพียงหนึ่ง
ไปเอา
กินเข้าไปกินเข้าไปสมๆนั่นกินเข้าไป
คนละหน่วยไป
ข่อยก็มีกัน
ชวน
โอเค
ไป
กินเข้าไปปั๊บโอมลึกเนี่ยมึงฟัง
เขาเปิดให้แล้วเขา เปิดให้ตั้งหลายเดียว
เริ่มต้นนู้นเด็บ เดี๋ยวฟังเริ่มต้นไหมกันนะ
กำลัง
เอามึงเห็นอย่างเงี้ย
ว่าเทื่อหนึ่งเคยได้ยืนเคียงข้างกาย
ข่อยจำบ่ได้ประเด็นมัน
เพลงเทือหนึ่งแหม
เทื่อหนึ่งเคยใส่ผ้าห่ม
นี่เปิดขึ้น กูเปิดให้สูฟังตั้งหลายรอบเนี่ย
จังได๋ข่อยจำได้จังได๋จะเบิ่งนี่ดู
อ๋อเพลงเหนียวง่ายๆ
ข่อยตอบมันได้ข่อยก็ได้ยกผู้เดียวเว้ย
อกหักอกหัก เพลงง่ายๆ
เออ